ผลของธรรมทาน เธอจะพบผู้เติมเต็ม ในหัวใจแห่งเมตตา เธอจะพบความชุ่มฉ่ำเย็นใจ ภายในจิตแห่งแสงสว่าง เธอจะพบผู้ลบเลือนปัญหาชีวิตที่เลวร้าย ด้วยครุผู้ชี้แนะธรรมอันงดงาม เธอจะพบผู้ปลดปล่อยความชอกช้ำใจ ให้ผ่านพ้นทุกข์ทรมาน เธอจะพบแสงสว่างแห่งอรุณรุ่ง เป็นพลังแห่งมรรค เป็นทางแห่งความพ้นทุกข์ทางใจ เธอจะพบผู้บ่งบอกชี้ทาง เพื่อให้เธอไม่สิ้นหวังอีกแล้วตลอดไป เธอจะพบผู้มีเมตตาธรรมอันเกื้อกูล เป็นกัลยาณมิตรให้กำลังใจให้กันและกัน เธอจะพบผู้มีปัญญา มีความดีมากมาย มาห้อมล้อมเธอดุจดวงดาว เธอจะพบคำอนุโมทนาสาธุ จากหมู่ดาวอริยะ ที่เฝ้าคอยดูเป็นกำลังใจให้มาถึงธรรมอวสาน เธอจะพบผู้เติมเต็มหัวใจด้วยรอยยิ้มอันเบิกบาน เธอจะพบความเศร้าโศกทุกข์ทรมานที่ค่อยๆจางหายไปเป็นสวัสดี เธอจะพบความรักที่บริสุทธิ์ มันคาปฏิปทาดุจแสงสว่างที่ชำระจิตให้บริสุทธิ์ เธอจะพบผู้ชี้ทาง ผู้ส่งเสริม ผู้เกื้อกูล โดยไม่หวังผลอันใดจากเธอเลย เธอจะพบปัญญาสติของเธอเองทั้งนั้น ที่พร้อมตระหนักรู้แจ้งเห็นจริง คือตัวเธอเอง คือจิตเธอเอง ที่ในไม่ช้านาน ใกล้ถึงวิมุตติแห่งธรรม และทุกสิ่งที่เธอทำทั้งหมด ในภพชาติสุดท้ายนี้ของเธอ ฉันขอสาธุอนุโมทนา บทความธรรมทานโดย ท่านอาจารย์ชัชวาล เพ่งวรรธนะ ขอกราบอนุโมทนาสาธุการกับทุกรูปทุกนามที่บำเพ็ญด้วยธรรมทาน อันก่อประโยชน์สุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ